ครับ ผมครูปองนะครับ วันนี้มาพบกันในรูปแบบของ ครูตู่พอดแคสต์นะครับ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นคำถามที่หลายๆคนเริ่มสงสัยกันมากขึ้นนะครับ ก็คือตกลงทุกวันนี้เนี่ยเรายังจำเป็นจะต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยไหมนะครับ Do you still แบบ need to go to the university? Do you need a university degree? อันนี้คือสิ่งที่ มีคนสงสัยกันมากขึ้นนะครับ เพราะเราเริ่มเจอแล้วว่าการเรียนการศึกษาเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบในห้องเรียนอย่างเดียว หรือเป็นมหาวิทยาลัยอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แล้วบางคนก็บอกว่างั้นก็ไปทำงานเลยก็ได้ ถ้าเกิดคุณทำงานได้ดี คุณประสบความสำเร็จ คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือต่างๆได้เนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมหาวิทยาลัยอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วยิ่งเด็กๆเนี่ยหลังๆเนี่ยพอไปอ่านเรื่องราวความสำเร็จของบางคน โอ้คนนี้ประสบความสำเร็จระดับโลกเลยนะ แต่เขาไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้ไปโรงเรียน เขาไม่มีโอกาสทางการศึกษา แต่เขายังสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับ สร้าง Impact ให้กับโลกได้ขนาดนี้ ร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาลขนาดนี้ เฮ้ย งั้นผมเอาแบบนี้บ้างได้ไหม ผมไม่ไปมหาวิทยาลัยได้ไหมนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาเคลียร์ประเด็นตรงนี้กันก่อน เวลาเราไปเห็นชีวิตของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขาไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้ไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเห็นชีวิตเขาเนี่ยในมุมไหน อ่ะ แน่นอนครับ สิ่งที่สื่อแสดงออกมา สิ่งที่เขาพูดออกมาหรือเล่าให้ฟังเนี่ย เรามักจะไปเห็นปลายทางนะครับ ปลายทางที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ไปเห็นวันที่เขามีความสุขแล้ว มีทุกอย่างในชีวิตแล้ว วันที่เขาไปถึงเป้าหมายแล้ว แล้วเขาก็แค่พูดว่าโอเค เขาไม่ได้ไปมหาวิทยาลัย เขาไม่ได้เรียนหนังสืออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย แล้วเราก็ไปจับประเด็นมาว่า อ๋อ การไม่เรียนหนังสือก็หลีดไปสู่ความสำเร็จได้ ถ้าคุณไปดูแค่ชีวิตเขาช่วงปลายทางเนี่ย แล้วเอามาคิดว่าเราก็น่าจะทำแบบนั้นได้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ออกจากประมาทไปสักเล็กน้อยครับ คำถามคือ เคยเอาชีวิตเขาในช่วงที่เขายากลำบาก มาดูไหมว่าเขาทำอะไร อย่างบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยเนี่ยครับ ที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ย เขาอาจจะแค่ไม่มีโอกาส ได้รับการศึกษาตรงนั้น แต่เขาทุ่มเทชีวิตทั้งหมดที่เขามีเวลาทั้งหมดที่เขามีเงินทองทั้งหมดที่เขามีและบางครั้งมันคือต้องแลกด้วยการเกือบเอาชีวิตไม่รอดเนี่ย เพื่อทุ่มเททำงานบางอย่างให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ย คำถามคือถ้าจะไม่ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วจะไปเอาชีวิตแบบนั้นเนี่ย คุณพร้อมทุ่มเทแล้วแลกทุกอย่างขนาดนั้นไหม ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจนะว่าต้องหนักขนาดนั้นได้ไหมเนี่ย ลืมเรื่องไปเลยครับ ลืมเรื่องนี้ไปได้เลยว่าจะไม่ไปมหาวิทยาลัยนะ ถ้าคิดว่าอยากจะสำเร็จเหมือนเขาโดยไม่ไปมหาวิทยาลัย แต่ก็จะสบายๆง่ายๆ แล้วก็ได้ดีเนี่ย อันนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ สบายๆง่ายๆแล้วได้ดีเนี่ยไม่มีอยู่จริง มันต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่างเท่านั้น งั้นเวลาเราไปฟังเรื่องราวความสำเร็จของใครก็ตามเนี่ย ให้เราระวังให้ดีๆว่าเราเนี่ยไปฟังมาแค่ปลายทางที่มันดูสวยงามแล้วไหม เราไปฟังมาเรากับว่ามันเป็นความสำเร็จชั่วข้ามคืนไหม ความสำเร็จชั่วข้ามคืนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มันจะต้องมีการเดินทางที่ยากลำบากเพื่อไปถึงเป้าหมายสักอย่างนึงได้ คือมันต้องแลกกับอะไรสักอย่างว่างั้นเถอะ มันไม่ได้มีอะไรได้มาแบบง่ายๆฟรีๆนะครับ เราพร้อมจะแลกกับตรงนั้นไหม อันนี้โจทย์แรกก่อนนะ โจทย์แรกก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาแล้วบ้างนะครับ สำหรับคนที่เขาไม่ได้เรียน University หรือว่าไม่ได้จบมหาวิทยาลัยไม่ได้ไปโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ อันที่2ครับ เรามักจะได้ยินแต่ข่าวดี เรามักจะได้ยินแต่เรื่องราวของคนที่สำเร็จ เคยรู้ไหมครับว่าคนที่ไม่สำเร็จ เป็นยังไงบ้าง คนที่ลาออกจากมหาวิทยาลัย คนที่ไม่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วมีความฝันว่าจะมุ่งมั่นตั้งใจจะทำให้สำเร็จ ใจอย่างนั้นใจอย่างนี้ให้ได้ คนที่เขาล้มเหลว คนที่สุดท้ายไปต่อไม่ได้ คนที่สุดท้ายต้องจบชีวิตตัวเอง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาไม่มีใครเอาเรื่องราวของคนเหล่านี้มาเล่าให้เราฟังนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นมายาคติในสังคมว่าในการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย คนที่เขาไม่มีมหาคนที่เขาไม่ต้องใช้วุฒิมหาวิทยาลัยก็มีเหมือนกันเรื่องนี้มันก็จริง แต่มันกลายเป็น pathway ที่หลอกล่อเขาว่าทุกคนที่ทำแบบนี้น่าจะสำเร็จได้ โดยที่ลืมพูดไปเลยว่าคนเหล่านั้นหนักหนามากแค่ไหนในการใช้ชีวิต แล้วก็ลืมพูดไปเลยว่าคนที่เขาไม่สำเร็จใน pathway เนี้ย มันมีเยอะแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ากำลังคิดว่า เอ๊ะ เราไม่น่าจะต้องการการไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเราไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วเราจะสำเร็จได้เนี่ย ถามตัวเองให้ดีๆ เราจะเป็นหนึ่งในคนที่สำเร็จแบบนั้นไหม เราพร้อมจะแลกชีวิตเราทุกอย่างเพื่อไปถึงตรงนั้นไหม ถ้าคิดยังไม่ใช่ ถ้าคิดว่ายังไม่ใช่นะครับ ไปเรียนมหาวิทยาลัยก่อน คราวนี้คำถามถัดมาคือเอาแล้วให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย จะมีข้ออ้างที่2เมื่อกี้ข้ออ้างแรกคือเฮ้ยคนสำเร็จมากมายไม่ไปมหาวิทยาลัยก็ได้ ข้ออ้างที่2คือ แต่เห็นได้ข่าวว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยมาเนี่ยสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้ในการทำงานจริง อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข้ออ้างโอ้ยมีแต่คนบอกเนี่ยเรียนจบมาไม่เห็นได้ใช้เลยสูตรคณิตศาสตร์อย่างนั้นอย่างนี้ สูตรฟิสิกส์นะครับต้องไปท่องจำ chemistry biology history อะไรมากมาย ไม่เคยได้ใช้เลย แล้วจะเรียนไปทำไมอ่ะ นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นความจริง คือถ้าเราบอกว่าเราไปทำงานเนี่ยแน่นอนครับ knowledge นะครับหรือความรู้หลาย ๆ อย่างที่เราเรียนจบมาตอนมหาวิทยาลัยที่เราเรียนจบมาตอน high school เนี่ยมันไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดเรามองว่าการเรียนพวกนั้นเนี่ยนะครับการเรียนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้แค่ knowledge เนี่ยอันนี้คือผิดละนะครับ การเรียนเนี่ย knowledge เนี่ยมันต้องได้แน่ ๆ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราเรียน เราเรียนเลข เรียนฟิสิกส์ เรียนเคมี เรียน biology เรียนพวกนี้เราได้ knowledge แน่ ๆ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วมันเป็น expectation เป็นความคาดหวังของการเรียนหนังสือเนี่ย มันคือเรื่องของ skill อย่างเราเรียนเลขนะ เราคุยกันอย่างนี้ เราเรียน math เนี่ย เรียน math เนี่ยเป้าหมายไม่ใช่การจำสูตรได้นะครับ เป้าหมายไม่ใช่การจำ formula ได้นะ เป้าหมายคือให้คุณ solve problem เป็น ให้คุณมี problem solving skill นั่นคือเป้าหมายของการเรียน math คุณต้องแก้ปัญหาเป็น สูตรหรือ formula เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องทุ่นแรง เป็น knowledge ที่เอามาใช้แล้วทิ้ง แต่สิ่งที่เขาต้องการให้คุณได้จริงจากการเรียนเลขเนี่ยคือการแก้ปัญหาหรือ problem solving สิ่งที่เขาต้องการให้คุณได้จากการเรียนวิชาต่างๆเนี่ยมีเป้าหมายมี objective ของมันเอง และสิ่งเหล่านั้นคือ skill skill คือเหมือนขี่จักรยานนะครับ คือถ้าขี่เป็นแล้วก็คือเป็นเลยทั้งชีวิต เป็นสิ่งที่ฝึกหัดได้ เป็นสิ่งที่ทำให้ดีขึ้นได้ แล้วมันจะไม่มีวันลืม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฝังติดตัวอยู่ แต่มันไม่เหมือน knowledge นะ knowledge หรือความรู้เนี่ยสูตรเนี่ยไม่ได้ใช้ก็ลืมแล้วนะครับ ท่องจำชื่อจังหวัด ท่องจำปีพศคริสตศักราชต่างๆ ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ลืมแล้ว หรืออย่างเราเรียน history เนี่ยคนจะบอกว่าเราจะเรียนไปทำไม เราจะจำไปทำไมว่า คริสตศักราชไหนเกิดเหตุการณ์อะไรคนนั้นคนนี้ยึดอำนาจคนนั้นคนนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเราเรียนแค่เอาความจำว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยได้ประโยชน์หรอกแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ในงานจริงหรอก แต่ถ้าเราลงไปดูเบื้องลึกคนนี้ตัดสินใจทำแบบนี้เพราะอะไรเหตุการณ์ในวันนั้นกับเหตุการณ์ในวันนี้ต่างกันยังไงเบื้องหลังของการยึดอำนาจคืออะไรเศรษฐกิจตอนนั้นนโยบายประเทศนั้นออกมาแบบนี้เพราะอะไรประเทศนี้บุกล่าอาณานิคมประเทศนี้เพราะอะไรเขามีกลยุทธ์มีวิธีการยังไงถ้าคุณศึกษาเรียนรู้จากตรงนั้นน่ะนั่นคือคุณได้ skill ไม่ใช่ knowledge เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกว่าโอ๊ยเรียนมหาวิทยาลัยไม่จำเป็นเรียนโรงเรียนไม่จำเป็นเพราะความรู้สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปใช้ทำงานอยู่ดีถูกความรู้ว่าไม่ได้ไปใช้แต่ skill หรือทักษะต่างๆเนี่ยจะได้เอาไปใช้ คราวนี้ประเด็นก็คือทุกวันนี้ที่เรียนหนังสือเนี่ยครับ ไม่ว่าตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยจะอยู่ระดับมหาวิทยาลัยหรือระดับโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกวันนี้เรียนเอาอะไรเรียนเอาแค่ความรู้หรือว่าเรียนเอาทักษะหรือเอา skill ด้วยถ้าเรียนเอาแค่ความรู้ว่าจบมาคุณก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่เอาแต่โวยวายว่าเฮ้ยเรียนมาไม่เห็นมีอะไรเลยทำงานก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแต่ถ้าคุณจับจุดให้ถูกนะแล้วเรียนเอาทักษะเรียนเอา skill เนี่ยแล้วเอาตรงนั้นไปต่อยอดในวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะพบเลยว่าสิ่งที่คุณเรียนมานะครับได้มา skill ที่ได้มาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีอะไรสูญเปล่าเลย ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะครับมันขึ้นกับว่าเราจะเรียนรู้มันยังไงเราจะใช้มันยังไงนะครับอย่าเอาแต่โทษอย่าเอาแต่ตีโพยตีพายว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์ทำไปทำไมก็ไม่รู้นะครับเราหาประโยชน์จากมันได้เสมอขึ้นกับว่าคุณจะหาประโยชน์จากมันไหมหรือคุณจะแค่มีข้ออ้างนะครับแล้วก็ขี้เกียจแล้วก็เหลวไหลแล้วก็ไม่เอาอะไรเนี่ยไปวันๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราคุยกันแบบนี้แล้วนะครับตกลงเนี่ยถามว่าเรายังควรไปเรียนมหาวิทยาลัยไหมเนี่ยหนึ่งก็คือถ้าคิดว่ามหาวิทยาลัยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าคนสำเร็จมากมายที่ไม่ต้องการมหาวิทยาลัยเนี่ยอันนี้คือผิด นะครับคุณแน่ใจนะว่าคุณมีชีวิตแบบเขาทุ่มเทแบบเขาได้และอย่าลืมคิดถึงคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้างอันที่2จะมีสิ่งต่างๆที่คุณได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับจาก University หรือว่าจากโรงเรียนก็แล้วแต่นั่นคือ skill นะครับ knowledge เนี่ยได้มาเหมือนกันแต่จริงๆ knowledge เนี่ยมันเป็นแค่ tools หรือเป็นแค่เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการ train หรือพัฒนา skill แค่นั้นเองอย่างในประเทศอังกฤษเนี่ย เขาให้เด็กเลือกเรียนในสิ่งที่ born to be ตาม philosophy ของเขาเนี่ยอย่างมหาวิทยาลัยคัดเด็กเข้าไปเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าเด็ก born to be ไหมเพราะว่าถ้าเด็ก born to be เนี่ยเด็กจะได้เข้าไปเรียนในสิ่งที่รักเมื่อเข้าไปเรียนในสิ่งที่รักเนี่ยเขาจะเอาสิ่งที่เขารักเนี่ยครับ knowledge ตรงนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือในการพัฒนา skill ต่างๆที่เขาต้องมีในชีวิตได้นะครับไม่ว่าจะเป็น self learning skill problem solving critical thinking creative thinking หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะพัฒนาได้ดีเนี่ยก็ต่อเมื่อมัน based on สิ่งที่เรารักนะครับมีสิ่งที่เรารักเนี่ยเป็น tools เป็นเครื่องมือในการพัฒนาตรงนั้นนะครับซึ่งเวลาเราถามว่าเราจะไปได้สิ่งเหล่านี้จากมหาวิทยาลัยทุกที่จริงๆไหมเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกที่มันขึ้นกับคุณภาพของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับคือถ้าเกิดเราบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฟังมาถึงตรงนี้เราคงต้องเรียนมหาวิทยาลัยเราคงต้องการดีกรีเนี่ยมันก็จะกลับไปที่โจทย์เดิมที่เราชอบคุยกันทุกทีว่าถ้าไปทั้งทีก็ไปโรงเรียนไปมหาวิทยาลัยดีๆนะไปโรงเรียนดีๆนะไประดับ top นะ คือที่เราบอกว่าให้ไประดับ top ไประดับสูงๆระดับดีๆเนี่ย ไม่ใช่เพื่อไปเอาชื่อเสียงนะครับไม่ใช่เพื่อให้ไปเอาหน้าตา แต่เพื่อให้ไปดูว่าคนเก่งๆในนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกันอย่าลืมนะครับมหาวิทยาลัยระดับ top เนี่ยอาจารย์เก่ง นะครับอาจารย์เก่งอาจารย์จะแบบมีฝีมือมี research มีอะไรต่างๆที่ดีมากๆแต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับมหาวิทยาลัยยิ่ง top มากแค่ไหนยิ่งเข้ายากมากแค่ไหนอ่ะเขาได้คัดกรองไปแล้วว่าใครจะเข้าไปอยู่กับเราในนั้นบ้างเพื่อนของเราที่จะไปเรียนด้วยกันเป็นใครเก่งระดับเดียวกันชอบเรื่องเดียวกันมีความสนใจแบบเดียวกันมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนกันแล้วไปอยู่ด้วยกัน นอกจากจะเป็น connection ที่ดีสำหรับอนาคตแล้วเนี่ยครับคือคนที่จะเข้าไปร่วมสร้างความสำเร็จด้วยกันในนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าเข้ามหาวิทยาลัยไหนก็ได้แต่มันต้องดูว่าที่ที่ดีสุด top สุดยากสุดที่เป็นตัวเราเองที่สุดที่เราจะเข้าไปได้เนี่ยคือที่ไหนเพื่อไปเอาสังคมสิ่งแวดล้อมไปเอาคนดีๆในนั้นนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นโดยสรุปของวันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกไว้นะฝากไว้ตอนจบก็คือ ก็ยังมีโอกาสได้เรียนก็เรียนนะครับนะอย่ามองเป็นข้ออ้างว่าคนอื่นเขาไม่เรียนเขายัง success ได้นะอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นถ้าเกิดว่าเรายังมีโอกาสได้เรียนก็เรียนแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วเวลาไปเรียนเนี่ยอย่าไปเอาแค่สิ่งที่เขาสอนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับมหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์ professor เขาเลคเชอร์แค่นี้เขาบอกเขาจะสอบแค่นี้เราก็อ่านแค่นี้ไปสอบอะไรเงี้ยถ้าเป็นบางประเทศอะเราอาจจะสอบผ่านแต่อย่างเป็นอังกฤษเนี่ยคือตกแน่นอนว่าเขาเน้นว่าเราต้อง research เพิ่มต้อง self study เพิ่มเยอะๆแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรียนหนังสือแค่นั้นไม่พอ เรียนแล้วลองถามตัวเองซิว่าเราอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นเราสามารถต่อยอดด้วยการไปอ่านเพิ่มเรียนเพิ่มหรือ research เพิ่มเนี่ยจากตรงไหนได้อีกบ้างเราสามารถเอาโปรเจกต์อะไรมาทำล่วงหน้าตั้งแต่ยังเรียนปริญญาตรีไหมนะครับอย่างถ้าเรียนสาขา business เนี่ยถามตัวเองซิว่าในระหว่างที่ยังเรียน business เนี่ยปริญญาตรีเนี่ยเรามีธุรกิจจริงๆเป็นของตัวเองได้เลยไหมหรือสมมติเราบอกเราเรียน economics เราเรียน economics เนี่ยเราสามารถเอาความรู้ economics ที่มีเนี่ยมาทำบล็อกมาเขียน บทความเกี่ยวกับการวิเคราะห์เศรษฐกิจได้ตั้งแต่เรายังเรียนไม่จบไหม ถ้าเราบอกเราเรียน engineering เรียน computer science เนี่ยเราสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับเราสร้างโปรแกรมเราสร้างแอปพลิเคชันสร้าง web based programming หรืออะไรก็ตามเนี่ย ขึ้นมาตั้งแต่เรายังเรียนไม่จบได้ไหมนะครับเราเรียน art เนี่ยเรามี online gallery เรามีแบรนด์ของตัวเองเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเรียนปริญญาตรีได้ไหมลองถามตัวเองซิว่านอกจากเรียนหนังสือแล้วเนี่ยเราเอาความรู้เราเอา knowledge เราเอา skill ที่เราได้ตอนปริญญาตรีในขณะสดๆใหม่ๆที่กำลังเรียนเนี่ย มาใช้ในการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จริงๆเลยไหม ถ้าทำได้นะครับชีวิตการเรียนมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีค่ามากๆเพราะวันที่เราเรียนจบปุ๊บ knowledge ก็เต็ม skill ก็เต็ม experience จริงก็เต็ม เพราะฉะนั้นเรียนมหาวิทยาลัยมีประโยชน์ได้นะครับแล้วสรุปแล้วเรายังต้องการดีกรีไหมเรายังต้องการดีกรีแน่ๆครับถ้าเกิดว่าเราจะทำมันให้เกิดประโยชน์ได้ในระดับนี้นะครับแล้วมันจะเป็นบันไดต่อยอดไปสู่ความสำเร็จของเราแน่นอนความสำเร็จไม่มีทางลัดนะครับง่ายๆสบายๆแล้วได้ดีไม่มีนะครับมันต้องแลกด้วยอะไรสักอย่างแน่นอนถ้ามีโอกาสได้เรียนหนังสือเรียนหนังสือแล้วเก็บเกี่ยวจากตรงนั้นให้ได้มากที่สุดนะครับก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วไว้ติดตามพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับขอบคุณมากครับผม